สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหัวข้อใหม่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ยดูจากภาพมีอะไรคะรถคันนี้เป็นยังไง แตกต่างจากคันอื่นยังไงคันอื่นอยู่เฉยๆใช่ไหมคันนี้เกิดการอะไรคะ เกิดการเคลื่อนที่นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องที่2เนาะต่อจากเรื่องแรงนะคะ ก็คือเรื่องการเคลื่อนที่นั่นเอง โดยการเคลื่อนที่นะคะมันคืออะไร การเคลื่อนที่ก็คือการเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ เป็นการเปลี่ยนตำแหน่งนะคะของวัตถุในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ แล้วก็เทียบกับตำแหน่งอ้างอิงนะคะ อะไรบ้างล่ะที่เกิดการเคลื่อนที่บ้าง ก็อันแรกตัวอย่างเช่น คนวิ่งใช่ไหมคะ ก็เกิดการเคลื่อนที่นะคะ รถแล่นนะคะ ก็เกิดการเคลื่อนที่เนาะ เปลี่ยนจากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่ง นะคะ หรือคนปั่นจักรยานนั่นเอง แต่นักเรียนสังเกตดูนะคะ การเคลื่อนที่ไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนตำแหน่งอย่างเดียวนะคะ แต่จะต้องไปเทียบกับตำแหน่งอ้างอิงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคำว่าตำแหน่งอ้างอิงหรือจุดอ้างอิงเนี่ยมันคืออะไรนะคะ นะคะ ก่อนอื่นที่จะไปรู้ว่าจุดอ้างอิงหรือตำแหน่งอ้างอิงคืออะไรนะคะ ครูจะทบทวน นะคะ ทบทวนเกี่ยวกับปริมาณสเกลาร์กับปริมาณเวกเตอร์ให้นักเรียนก่อนนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการเคลื่อนที่เนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนตำแหน่ง ซึ่งเปลี่ยนตำแหน่งได้ทั้งแบบปริมาณสเกลาร์แล้วก็แบบปริมาณเวกเตอร์นั่นเองนะคะ มาดูนะคะปริมาณสเกลาร์และก็ปริมาณเวกเตอร์เนี่ยมันเหมือนหรือต่างกันอย่างไร ครูเคยบอกนักเรียนไปแล้วเมื่อ ต้นชั่วโมงเลยนะคะ ต้นชั่วโมงคาบแรกๆเลยนะคะว่ามันเป็นปริมาณอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในปริมาณสเกลาร์เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นปริมาณที่มีเพียงขนาดเพียงแค่อย่างเดียวนะคะ ไม่มีทิศทาง ไม่มีทิศทาง เช่นเวลาระยะทางอัตราเร็ว นะคะ เช่นเวลาระยะทางอัตราเร็วนะคะ ส่วนปริมาณเวกเตอร์เนี่ยเป็นปริมาณที่มีทั้งขนาดแล้วก็ทิศทางนะคะ เช่นการกระจัดความเร็ว แรง โมเมนตัมนะคะ ในการหาปริมาณสเกลาร์เนี่ย หาได้ง่ายมากเลยค่ะ ก็คือเอามาใช้หาผลลัพธ์ด้วยการบวกลบคูณหารนะคะ ใช้การบวกลบคูณหารได้เลยนะคะ เพราะมันมีเพียงแค่ตัวเลขมันมีเพียงแค่ขนาดนะคะ แต่ถ้าเป็นปริมาณเวกเตอร์เมื่อไหร่นะคะ เราจะบวกลบคูณหารอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะคะ เราจะต้องหาทั้งวิธีการทางเวกเตอร์นะคะ ทั้งขนาดแล้วก็ทิศทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มีทั้งขนาดและทิศทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ตัวอย่างของปริมาณสเกลาร์มาดูตัวอย่างเป็นระยะทางก็ได้ค่ะเนี่ยสมมติจากภาพนี้นะคะ ครูเดินมาทางขวาเนี่ย3 เมตร นะคะ เดินต่อขึ้นไปข้างบนอีก4 เมตร อ่ะระยะทางที่ครูเดินทั้งหมดเท่ากับเท่าไหร่คะ อ่ะถ้าเราจะหาระยะทางเราก็เอาที่เราเดินทั้งหมดมาบวกกันใช่ไหมคะ ก็เป็น 3 บวกกับ 4 เพราะฉะนั้นครูได้ระยะทางเท่ากับ 7 เมตร แต่ถ้าเป็นในปริมาณที่เป็นเวกเตอร์คำตอบจะไม่ใช่เลยนะคะ ดูนะคะครูไปทางขวา 3 เมตรนะคะ ขึ้นไปข้างบน 4 เมตรนะคะ ถ้าเป็นปริมาณเวกเตอร์เนี่ยเขาจะนับตั้งแต่จุดที่ 1 จุดแรกนะคะ ไปหาจุดสุดท้ายแล้วเป็นเส้นตรง เพราะฉะนั้นลากไปดูนะคะ ดูนะ เพราะฉะนั้นค่าของปริมาณเวกเตอร์นะคะ หรืออันนี้นะคะก็จะเป็นหาค่าเป็นการกระจัดนะคะเป็นการกระจัดนะ เพราะฉะนั้นการกระจัดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะต้องไปใช้สูตรทางคณิตศาสตร์นะคะ ก็คืออันนี้ครูให้เป็น c เนาะ ก็เป็น c ยกกำลังสองเท่ากับ 3 ยกกำลังสองบวก 4 ยกกำลังสองนะคะ แล้วก็อยากได้ c อันเดียวก็กลายเป็นรากที่ 2 ของ 3 ยกกำลังสองบวก 4 ยกกำลังสองนะคะ แล้วก็แทนค่าไปนะคะ 3 ยกกำลังสองมันก็คือ 3 คูณกลาง 2 ครั้งก็เป็น 9 นะคะ 3 3 9 บวกกับ 4 ยกกำลังสองคือ 4 คูณกับ 4 เป็น 16 นะคะ คิดแล้วได้เท่ากับเท่าไหร่คะได้รากที่ 2 ของ 25 ถอด square root มาอะไรคูณตัวมันเองแล้วได้ 25 ก็คือ 5 เพราะฉะนั้นค่าของปริมาณเวกเตอร์ที่ได้นะคะ c ของเราจะเท่ากับ 5 เมตร เห็นไหมคะคำตอบไม่เหมือนกันเลย ถ้าเป็นสเกลาเราเอามาบวกกันหาระยะทางได้เท่ากับ 7 เมตร แต่ถ้าเป็นเวกเตอร์เนี่ยเราจะต้องมาใช้วิธีการในการหาการกระจัดนะคะ แล้วก็เกิดทิศทางที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งแรงการกระจัดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ก็จะได้เป็นนี่ในทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะอันนี้ก็คือลักษณะของปริมาณสเกลาร์แล้วก็ปริมาณเวกเตอร์นะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อกี้นี้ครูบอกแล้วว่าในการเคลื่อนที่มันเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งใช่ไหมคะ แล้วเราจะต้องรู้จักจุดอ้างอิงหรือตำแหน่งอ้างอิงด้วยนะคะ จุดอ้างอิงหรือตำแหน่งอ้างอิงด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาจุดที่เราคิดว่าคนเห็นนะคะ คนอื่นเนี่ยเห็นแล้วก็เห็นได้ง่ายที่สุดนะคะ สะดุดตาที่สุดนะคะ อันนี้นะคะเรียกว่าจุดอ้างอิงนะคะ โดยมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยมีทิศทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ก็เป็นทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตกนะคะ จุดอ้างอิงของครูอันนี้ก็คือต้นไม้นะคะ อ้างอิงยังไงอะลองมาดูตัวอย่าง ตัวอย่างบอกว่านะคะให้จุดศูนย์ที่ต้นไม้เป็นจุดอ้างอิงนั่นแสดงว่าจุดอ้างอิงอยู่ที่ต้นไม้ก็เริ่มต้นที่0นะคะ เมื่อเวลา 8.30 น.เด็กชายยืนอยู่ห่างจากจุดศูนย์ไปทางทิศตะวันออกเป็นระยะทาง25 เมตร25 เมตรแสดงว่าครั้งแรกเด็กผู้ชายจะต้องยืนอยู่ตรงไหนคะ จะต้องห่างจากต้นไม้ต้นนี้มาเท่าไหร่คะ25 เมตรในเวลา เมื่อเวลากี่นาฬิกาคะ 8.30 น.เพราะฉะนั้นครั้งแรกจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมต่อมา เวลา 8.45 น.นะคะ 8:45 นะคะ น้องจินก็คือคนเนี่ยแหละที่ยืนอยู่ที่ตำแหน่งห่างจากจุดศูนย์เนี่ย ไปยังทิศตะวันออกเป็นระยะ55 เมตร ก็เหมือนกันตำแหน่งจุดอ้างอิงเดียวกันเลยแต่ออกมาอยู่ที่55 เมตรตอน 8:45 นะคะเห็นไหมคะเห็นไหมว่าเวลาการบอกตำแหน่งอ้างอิงเนี่ยเราจะต้องดูจุดอ้างอิงที่มันทำให้คนอื่นเนี่ยสามารถเห็น นะคะเห็นได้ชัดเจนแล้วก็ ต้องเป็นตำแหน่งเดียวกัน นะคะเวลาพูดหรืออธิบายเนี่ยมันจะต้องเป็นตำแหน่งเดียวกันเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะโดยมีทิศทางมาเป็นตัวกำหนดด้วยนะคะ ตัวอย่างอันนี้ นะคะในอันนี้เนี่ยเขาบอกว่านะคะจุดศูนย์เนี่ยให้เป็นโรงพยาบาล นะคะจุดศูนย์อันนี้นะ ศูนย์อันนี้คือโรงพยาบาล A เป็นสถานีตำรวจ นะคะ B เป็นสถานีดับเพลิง แล้วก็ C เป็น โรงเรียน จากอันนี้ครูถามนักเรียนนักเรียนช่วยตอบครูหน่อยนะคะว่าแต่ละสถานที่เนี่ยอยู่ห่างจาก โรงพยาบาลกี่กิโลเมตรและไปทางทิศไหน ตัวอย่างเช่นนะอันนี้ครูให้จุดศูนย์คือโรงพยาบาลเป็นตำแหน่งอ้างอิงนะคะครูอยากรู้ว่าสถานีตำรวจนะสถานีตำรวจก็คือตำแหน่ง A ใช่ไหมอยู่ห่างจาก โรงพยาบาลไปกี่กิโลเมตรและไปทางทิศไหน จากภาพนักเรียนตอบได้ไหมคะอันนี้เป็นกราฟใช่ไหมคะเขาแบ่งให้เป็น1ช่องเท่ากับ2กิโลเมตรนะคะเพราะนั้นนี่คือ2นี่คือ4เป็นทางไหนคะพุ่งไปทางทิศเหนือใช่ไหมคะ พุ่งไปทางทิศเหนือนั่นแสดงว่าตำแหน่งของสถานีตำรวจนะคะก็อยู่ห่างจากโรงพยาบาลนะคะไปทางทิศเหนือเท่าไหร่คะ4กิโลเมตรนั่นเองนะคะ ต่อไปอยากรู้ว่าสถานีดับเพลิงล่ะคะ สถานีดับเพลิงอยู่ห่างจากโรงพยาบาลไปกี่กิโลเมตรและทางทิศไหน สถานีดับเพลิงก็คือตัว B ใช่ไหมคะ จะเห็นว่านี่ ลากไปอย่างนี้กี่ช่องคะ1 2ก็เท่ากับกี่กิโลคะ ก็เราก็ต้องอธิบายได้เลยว่า สถานีดับเพลิงอยู่ห่างจากโรงพยาบาลไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ กี่กิโลคะ เท่ากับ4กิโลเมตรเพราะฉะนั้นคนอื่นก็จะรู้ว่าแต่ละตำแหน่งมันคืออยู่ตรงไหนนะคะ สุดท้ายเลย C คือตำแหน่งของโรงเรียน โรงเรียนเนี่ยอยู่ห่างจากโรงพยาบาลไป กี่กิโลเมตรทางทิศไหนคะ อยู่ห่างจากโรงพยาบาลนะคะโรงเรียนอยู่ห่างจากโรงพยาบาลนะคะ4กิโลเมตรไปทางทิศใต้นั่นเองนะคะนี่ก็คือวิธีการนะคะระบุตำแหน่งนะคะระบุตำแหน่ง นะคะว่า สิ่งที่เราอยากรู้เนี่ยมันอยู่ห่างจากจุดอ้างอิงไปเท่าไหร่นะคะโดยมี จุดอ้างอิงแล้วก็ทิศทางเป็นตัวกำหนดนะคะนักเรียนต้องสามารถตอบให้ได้นะคะ ต่อไปมาเป็นคำถามหลังเรียนบ้างนะคะคำถามหลังเรียนเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด5ข้อนะคะข้อ1นะคะ1กับ2เนี่ยให้นักเรียนพิจารณาข้อความต่อไปนี้นะคะว่าถูกหรือผิดเนาะข้อ1นะคะปริมาณเวกเตอร์บอกเพียงขนาด แต่ไม่บอกทิศทางใช่ไหมคะ เวกเตอร์ ท่านนึกไม่ออกให้จำไว้ว่าเวกเตอร์คือลูกศร ลูกศรเพราะฉะนั้นลูกศรมันมีทั้งตัวที่เป็นตัวลูกศรกับหัวลูกศรใช่ไหมตัวก็คือขนาดส่วนหัวมันคืออะไรคะมันคือทิศทางเพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกหรือผิดคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดนะคะเวกเตอร์จะต้องมีทั้งขนาดและทิศทาง ข้อ2การบอกตำแหน่งวัตถุ ต้องอ้างอิงจุดใดจุดหนึ่งเรียกว่าจุดอ้างอิงใช่ไหมคะ เราต้องมีจุดอ้างอิงใช่ไหม ถูกต้องนะคะจะต้องมีจุดอ้างอิง ต่อไปข้อ3ข้อใดต่อไปนี้เป็นปริมาณเวกเตอร์ทั้งหมด เวกเตอร์ทั้งหมดนะ ข้อ1เวลากับแรง 2ความเร็วกับอัตราเร็ว 3ความเร็วโมเมนตัม 4การกระจัดระยะทางอะไรที่เป็นเวกเตอร์ทั้งหมดก็คือมีทั้งขนาดและทิศทางอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่ 3นะคะเราเรียนกันไปแล้วนะข้อที่3นะคะข้อที่3ต่อไป ข้อ 4 ถามว่า ข้อใดต่อไปนี้เป็นปริมาณสเกลาร์ เป็นปริมาณสเกลาร์นะคะ 1. แรง 2. ความเร่ง 3. ระยะทาง 4. การกระจัด มีอันเดียวที่แตกต่างจากเพื่อนเลย ตอบข้ออะไรคะตอบข้อที่ 3 นะคะ คือระยะทางนะคะ ระยะทางเป็นปริมาณสเกลาร์นะคะ ไม่มีทิศทางที่แน่นอนเนาะ เดี๋ยวก็เดินไปซ้าย เดินไปขวา เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหลัง นับรวมทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เรียกว่าปริมาณสเกลาร์ มีแค่ขนาดอย่างเดียว ข้อสุดท้าย ข้อที่ 5 จากภาพนะคะ นักเรียนอยู่ห่างจากร้านขายของ 20 เมตร จุดอ้างอิงอยู่ที่ตำแหน่งใด เมื่อกี้นี้เราดูเรื่องจุดอ้างอิงไปแล้วใช่ไหมคะ เวลาเราพูดเนี่ย เราก็ต้องพูดถึงมันด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นจุดอ้างอิงอยู่ตำแหน่งใด ข้อ 1 อยู่ที่บ้าน ข้อ 2 อยู่ที่โรงเรียน ข้อ 3 อยู่ที่ร้านขายของ ข้อ 4 อยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ดูจากข้อมูลนะคะ ดูจากข้อมูลนะ ร้านอยู่ห่างจากร้านขายของ 20 เมตร เพราะฉะนั้นเขาระบุให้อะไรเป็นตำแหน่งอ้างอิงคะถูกต้องนะคะ ระบุให้ร้านขายของเป็นตำแหน่งอ้างอิงนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แล้วก็การระบุตำแหน่งนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ